ครับผม
สวัสดีครับสังโยครับ
ครับสวัสดีครับทาง FC ของช่างโยแล้วก็
ครับ
พี่บุญธรรมครับไอ้ นั่นเนาะ
โชคมันกันอยู่บ่เนาะครับเนาะเมื่อวานเนี่ย
เจ๊ตังน้ำ สาวพุทธไทยนะ
แต่ว่าเลขวิ่งลูดเขาตรงๆเนาะครับเนาะเขาต้องหาทั้งหก
แม่นครับ ทั้งรูดทั้งเจาะนะครับผมเมื่อวานนี่ในสายของหุ้นต่างๆแล้วก็
ครับ ครับ
ฮานอยแล้วก็ลาวนะครับผม บางท่านเพิ่นก็สมหวังนะครับคือทุกมื้อแหละครับผมบางท่านเพิ่นก็อาจจะผิดหวังนะครับ
ครับ บางคนก็ห้องเก็บทองโอ้ยคือกันบ่ครับ
แม่นครับผมการในลูกตกซานเสียดายนะครับ
<laughs> เสียดาย
สำหรับในการโตที่เพิ่นเน้นให้แล้วผมก็ บ่รู้จะสิว่าจังไดเนาะ
ครับ การพระอาจารย์มันก็ว่างให้คักกันเนาะครับเนาะ
ครับผมขอให้เน้นเพิ่นก็เน้นให้แล้วนะครับภายในคนที่ประหยัดงบนะครับถ้าเฮาซื้อได้ก็ซื้อเป็นก็คือหัวใหญ่ก็ทำนองเดียวกันนี่ล่ะจะประมาณนี้นะครับแต่มื้อนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อมื้อนี้เจ็บตาแห้งครับ
ครับ ครับ เจ็บตา จังโยเลย
น้ำตาไหลขอใส่แว่นดำในเด้อ
รอเลยมันนี่ว่ามัน
ครับ
ซัดไส้เป็นมันนี่
เดี๋ยวสิว่าโอ้คือใส่แว่นตาเนาะสุด เอานะครับเอาในส่วนลาวนะครับผม มาเพื่อเพื่อนอยากจะซื้อพวกลาวพวกหุ้นต่างๆนะครับมื้อนี้
ครับ
ชุดลาวรวมนะครับลาวรวมในซื้อทุกลาวเลยนะครับจะเป็น4ตัวนะครับจับวินเอาเพื่อแตก นะครับ แต่ส่วนมากกับโอกาสแตก3ตัว4ตัวสูงนะครับ
ตอนวิ่งลูดเนี่ยบ่พลาดเนาะครับเนาะ
ครับตัวรูดนี่ก็คือตัวที่ได้นะครับถ้าเฮาบ่อันนั้นหลายเฮาก็ได้ โอกาสที่จะหลุดก็ถือว่าน้อยนะครับ4ตัวนะครับจะเป็น4596 นะครับ
เอาเลยบ่ครับ
แม่นครับ
4596เนาะครับเนาะ
ครับผม4596
อันนี้สายลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับลาวพัฒนาลาวต่างๆลาวทีวีลาวเฮ็ดดีในแต่ละมื้อยิ่งยาวจนฮอดลาวรอบดึกคุณนะครับผมตอนนี้ลาว
ครับ ครับ 4596นะครับเนาะ
ครับผมชุด4ตัวนะครับ
ครับ
3ตัวจะเป็น596นะครับ
3ตัว596นะครับ
ครับผมแล้วก็2ตัวจะเป็น45นะครับ สายรูทนะครับรูทจะเป็น4กับ9นะครับ
สายรูด4กับ9นะครับเนาะ
ครับผมรูทเนี่ย 4กับ
2 ตัวนี้45นะครับเนาะ
แม่นครับผม45นะครับ ในส่วนของหุ้นต่างๆแล้วก็พวกดาวรวมแล้วก็3รัฐนะครับ
รูดยังครับรูด
รูท ไอ้4กับ9นะครับ
4 กับ9ด้วยครับเด้อ4กับ9นะครับ
ครับผม
รูด4กับ9นะครับ
รูท 4กับ9ในส่วนของหุ้นต่างๆพวกนี้พวกตอนเช้านี่แหละครับ พวกหุ้นธรรมดากับหุ้นที่เป็น VIP เนาะมันจะแบ่งโซนที่เล่นนะครับคนที่
ครับ
มากนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับหรือหุ้นไทยเฮานะครับผม ก็จะเป็น596 2ตัวจะเป็น45นะครับ
596ครับ
ครับผม
อันนี้เป็น เน้นเพิ่นนะครับบางที่เพิ่นก็ว่าเอ้าเป็นหยังเขาเว้าวนไปวนมาเพิ่นว่าเพิ่นบ่เข้าใจ
เพราะ ยังบ่เข้าใจคือแยกนะครับแยกในสายในส่วนของลาวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ลาวก็คือ ขึ้นต้นด้วยว่าลาวอย่างก็เอานะครับตัวที่เมื่อกี้นี้นะครับ
ครับ 4596นี่เป็น
ครับผม
เน้นๆลาวเด้อครับเด้อ
ครับลาวครับผมมันจะ4ตัวนะครับเขาจับวินเพราะว่าของเพิ่นออกมามันจะเป็น5ตัว
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าแล้วแต่เว็บเขาจะยึดตัวหน้าหลังแล้วแต่นะครับ
ครับ
ในการออกซองโตนะครับผมก็คือต้องออกมาอย่างสี่ ในสายของลาวนะครับก็คือสายทางหุ้นก็หุ้นพวก
ครับ
น้อยต่างๆนะครับมันจะออกยึดแค่ตัวหลังนะครับกับ2ตัวท้าย
ครับ
ในการออกนะครับ มันเลยจะเป็นวนกันบ่เพราะว่า ง่ายๆหวยอาจารย์เพิ่นว่างให้คือชุดหางเดียว
ครับ ชุดหางเดียวนะครับเนาะ
ครับผมเล่นได้เบิดนะครับ แต่ผมก็มาแยกเน้นให้เบิ่งว่าแยกให้รู้ว่า ในส่วนของหุ้น ของน้อยแล้วก็ของดาวแล้วก็สามรัฐเอาสีเล่นตัวใดนะครับ ก็จะเป็นในที่หุ้นที่ผมบอกนะครับก็คือ596
หุ้น596นะครับเนาะ
ครับผม
เป็น596
แล้วก็45
596และ45นะครับเนาะสองตัวเป็น 45นะครับ
ครับ แมนครับ
อันนี้สายสามรัดสายหุ้น
รูท ครับผมแล้วก็ดาวร่วมนะครับปิดท้ายด้วยดาวโจรนะครับดาวโจรช่วงตี
ครับ ครับ
1เขาปิดตี 1กว่าออกคนออกน่าจะอยู่ตี 3บ่
ครับ
จำไม่ผิดนะครับ
ในสายหุ้นนี่ มีตัว
<coughs> หุ้นแล้วหุ้นไทยนำนะครับรูทนะครับจะเป็น4กับ9คือกันครับมื้อนี้
รูดบ่ครับ 4 กับ9 คือกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวเดียวกัน4กับ9
ครับผม แล้วก็เอาแบบเน้นๆน้อยนะครับลาวและน้อยนะครับตัวเน้นนะครับเน้นก็คือเพิ่นว่ามักเล่น บางทางมีบ่มีดอกซื้อเป็นหวยชุด
ครับ
นะครับ ในสายลาวพวก ต่างๆนี่ให้เน้นมาเลยลาวกับน้อยส่วนมากจะเล่นกันลาวปกติแล้วก็น้อย3อย่างคือน้อยพิเศษน้อยวี
ครับ
แล้วก็น้อยปกตินะครับตามเวลา
โอ้มื้อนี้ลาวพัฒนาได้ครับมื้อนี้เน้นๆเด้อครับเด้อ
แม่นครับผมมีโอกาสน่าจะจับวินสูงอยู่นะครับมื้อนี้นะครับในสายลาวนะครับกับ ฮานอยนะครับตัวหลักนะครับเน้นตัวหลักเป็นว่าให้เน้นตัวหลักแน่เพราะว่าบางที่บางพื้นที่นะครับหรืออาจจะในเขตที่ว่าอยู่ทางอุบลเนาะเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าหาซื้อบ่มีแต่พวกนี้หรือเพิ่นซื้อในส่วนของใต้ดินนะครับ
ครับ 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 ครับ
จะเป็น596กับ45นะครับเน้นๆนะครับ
ครับ 596กับ45เด้อครับเด้อ
ครับผมเน้นนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเลยคือในส่วน3ตัว3ตัวจะเป็น 596แล้วก็2ตัวเป็น45 นะครับ
ครับ
สายรูดก็จะเป็น4กับ9นะครับ
สายรูด4กับ9เด้อครับเด้อจำไว้เด้อครับเด้อ
ครับผมสาย รูดหรือวิ่งนะครับ
จังโยเพิ่นก็อธิบายให้คักแล้ว
แม่นครับอธิบายในสาย หุ้นเพิ่นกับพวกหุ้นตัวเดียวเพิ่นจะ แม่นวิ่งนะครับ เพิ่นก็จะรู้วิธีเล่นเพิ่นหุ้นไทยเฮานะครับ
ครับ
เพิ่นก็จะมักเล่นกับพอได้ค่ากับข้าวกันนะครับผม
แสดงว่าหวยลาวมันเน้นๆ
ครับผม
596
ครับ
2ตัว45เนาะครับเนาะ
แม่นครับก็มีตัวเฝ้าระวัง
ครับ
นะครับอาจจะเป็น กลับหัวนะครับก็คือ99ว
ครับ ครับ
หรือ66 นะครับ
น่าจะเป็น 599กับอาจจะเป็นได้เนาะครับเนาะ
ครับหรือจะเป็น566นะครับในสายลากนะครับห้ามสีลากก็คือลากหา
ครับ ครับ
นะครับโอกาสแตก3ตัวมีนะครับผม
ครับ
คนที่เพิ่นเล่นถ้าเขาประหยัดงบกันนี่แหละที่ผมบอก เล่นเลยภายใน3ตัวนะครับถ้าหวยอาจารย์เพิ่นให้เน้นมาแล้ว596ตัดเบิดสุโตแล้วครับแล้วก็45ตัดเล่นบนล่างนะครับ
ครับ
ก่อนจะเล่นเขาก็ต้องคิดแล้วก็ เบิ่งตามงบ
พิจารณาก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมนะครับนี่คือแค่แนวทางนะครับ
ครับ
โชคภัยมานมัน
ให้ตรงๆก็ยังบ่ถูกอยู่เมื่อวานเนี่ย
แม่นครับเมื่อวานนี้ก็ตัดเบิดสุโตยกเว้น55บ่หรืออาจจะเพิ่นว่าบ่มักหรือจังไดมันจะมาบ่หรือนะแต่มันก็เข้าตัวตรงนะครับในสลับตัวที่เน้นเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่น บางท่านเพิ่นก็บอกว่าเอาคอตรงๆนะเน้นๆนะครับสลับพวกน้อยเพิ่นก็ให้นะครับในส่วนที่เขา55ผมก็มันก็บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะเมื่อวานนี้
ครับ
เอ้าบ่เป็นหยังครับเพิ่นให้ซุมื้อนะครับ ก็ได้ค่ากับข้าวในสายเด็กก็ได้กัน
ผู้โชคดีก็ได้หลายก็มีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมคนเพิ่น
ผู้ใดเพิ่นมีดวงมีอันนั้นเพิ่นก็ได้
มีดวงกับเพิ่นเล่นก็คือทิศทางนะครับ
ทั้งสามน้อย
ได้ทุกน้อยนะครับในสายรูดนี่ก็ถือว่า บ่ขาดทุนนะครับถ้าเล่นเป็นนะครับ
ครับ
เฮาคิดจะได้ละเฮาสิลงทุนอาจสิลดบาทนี่ก็ถือว่าโอเคละบาทหนึ่งนี่ นะครับบนเด้งบนล่างนะครับ
ครับ
ที่ผมบอกละสายเจาะหรือคนจะมักเล่นแต่แค่สายเจาะอย่างเดียวก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็ บ่ยังหลายจะขอให้ปังๆแตกกัน3ตัวนะครับ
ให้เขาทุกเมื่อวานเด้อครับ
ครับผม
เลขวิ่งรูดน่ะเขาทุกตัวเลยครับหากระพกนะครับเนาะ
ครับ แน่นครับ
ย้อนไปเมื่อวานเนี่ยนะครับเนาะ
แน่นปกติผมก็บ่รู้เลยมันวางบัดปกติมันต้องรูดศูนย์เด้แต่เมื่อวานมันให้5กับ6เด้ในสายวิ่งบาง
มา ครับ ครับ
นั่นก็สงสัยนะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะ
ครับเข้าบนเข้าล่างเข้าตัวเจาะมันก็ไปกันบ่ห่างนะครับ
ครับ
เพราะว่า ในกลุ่มเพิ่นก็ซื้อกันก็ถือว่าได้เฮกัน
แต่ว่า FC ทั้งกลุ่มเพิ่นก็ทักทายมาอยู่เนาะบางคนก็ได้หลายแสนเนาะครับเนาะ
ครับทักทาย บางคนก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นมีทุนเล่นคนที่มักเล่นนะครับ
ครับ
บางท่านเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็จับจุดถูกพร้อมไหม
แม่นครับถ้า ตามนี่เพิ่นจะรู้เลยหวยอาจารย์เพิ่นวางให้ เอากับซื้อเพิ่นก็รู้จักนะครับทิศทางนะครับในการซื้อ แต่คนเล่นมักเจาะเพิ่นก็มีทุนแน่เพิ่นก็จะเล่นแค่ตัวจอแล้วก็
ครับ
ขึ้นลงเอา95 96หรือ94หรือเป็นรองๆนะครับเอาจับวินกันเลยในเลขที่เพิ่นให้นะครับเลขมันแค่5ตัวเวลา
ครับ
เน้นมาแล้วนะครับมันก็จะเป็น ถ้าเป็นหวยไทยเฮาอาจจะเอิ้นหวยพวงเนาะ
ครับ
ก็จะเป็น45 96ก็อยู่4ตัวแค่นั้นครับเวลาจับชน
ครับ
นะครับหรือจะหามาเหมือนเดิมก็ไม่รู้นะครับหวยนะครับมาได้ทุกประตูทุกตัว
ครับ
ถึงจะออกไปแล้วก็ออกได้ครับ
เอาครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางวันที่11พฤษภาคมเด้อครับเด้อ เป็นแนวทางของต่างชาตินะครับฮานอยลาวและหุ้นดึงให้ถึงดาวสามรัฐคือเก่าเนาะครับเนาะชุดนี้ช่างโย
แม่นครับผมคือเก้าครับสายเดียวครับขึ้นถ้าแม่นขึ้นรถเฮากับหวยตีตัวป้ายเดียวครับยิงยาวนะครับผม
ครับ ครับ วิ่งรูดนะครับ4กับ9นะครับวิ่งรูด4กับ9แนวทาง4ตัวบรรไหมา4 5 9 6นะครับ4 5 9 6 3ตัว5 9 6เน้นๆ2ตัว4 5นะครับ อันนี้เพิ่นเน้นๆเล่าเด้อครับเด้อ ชุดนี้เพิ่นเน้นเล่านะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเพิ่นจะมาให้ในทางสาย3รัฐ ฮานอยและหุ้นนะครับเนาะ
ครับหุ้น
จริงๆ
หุ้นต่างๆแม่นครับเพียงแต่มาเน้น
ก็เป็นเลขชุดเดียวกันคือเก่า 5 9 6และ4 5เหมือนเดิมเนาะครับเนาะ
ครับ
อย่าสับสนเด้อครับ
อย่าสับสน
จริงๆพระอาจารย์มันให้เลข อยู่ชุดเดียว
ครับแต่แค่มาแยกให้ว่าเล่นตัวใด
ครับ
นะครับในจุดตัวใดแล้วก็เน้นตัวใดเพราะว่าบางมื้อในตัวเน้นของเรากับของ นี่มันจะต่างกัน
ครับ
นะครับ
กับสายหุ่นกับสามรัฐเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับผมในสายรูทนะครับมันจะต่างกันอยู่นะครับแต่อันนี้มันถ้าบ่ต่างกันแสดงว่ายิ่งชุดเดียวยิ่งยาวนะครับก็ง่ายๆ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสังโยหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผมนี่ครับทาง FC
ฝาก FC บ่ ภายในกลุ่มสังโยให้โชค
ครับผมฝากถึงนะทาง FC นะครับผมก็ให้ติดตามฝาก
ครับ
กดไลค์เขาเบิ่งยอดวิวของพี่บุญธรรมครับของเจ๊ตังสาวผู้ไทยเนาะครับผมทางช่อง
ครับ ครับ
YouTube นะครับผมลงอยู่2 ช่องนะครับ
ครับ ผู้ใดเข้ากลุ่มก็มาเบิ่งทางช่อง YouTube เด้อครับเด้อช่องบุญธรรมนำโชคและเจ๊ตังคนภูไทยนะครับ
แม่นครับ ครับ แม่นครับเพิ่นจะลงให้เช้าๆทุกมื้อนะครับผม
ครับ ครับ นี่เป็นแนวทางของพระอาจารย์ภูเขาควายนะครับเพิ่นได้ส่งมาให้กับสังโยทุกวันนะครับ
ครับ ครับก่อนจะเล่นก็ขอให้มีสตินะครับตั้งของเรานะครับผมก่อนจะลงทุนเราก็คิด
ผู้ใด ครับ ครับ
ก่อนนะครับ
ครับ ผู้ใดผิดพลาดเมื่อวานเนาะครับเนาะกับมาแก้ตัวในมันในมือนี้เด้อครับ
ขอให้มัน แมนครับ
เด้อ
แก้ตัวในมื้อนี้ถ้าหลุดถ้าหยังก็ขออภัยนะครับ
ครับ
ผมก็ให้แค่แนวทางนะครับ
มันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ครับผม ให้ฟรีน้ำใจไม่เฮาบ่มีในการเสียนะครับ
ครับ
แล้วแต่ถ้าถือเพิ่นก็น้ำใจให้
ครับ
แล้วแต่เพิ่นที่จะให้นะครับผม
ครับ โอเคสังโยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสังโย
โอ้ยเจ็บตาเจ็บเลยไหล